ที่สวนใช้มอเตอร์2แรงม้านะครับ การให้น้ำนี่จะให้ได้ประมาณครั้งละ5แถว ก็คือ1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเปิดได้5แถว นะครับ สมมุติว่าที่เราเยอะกว่านี้เราก็สลับกันไปในวันหนึ่งเราก็จะเปิดสัก8ชั่วโมงก็ได้ หรือครึ่งวันก็ได้นะครับ ต้นทุน สาย PE ที่สวนก็ไปซื้อร้านเคมีเกษตร ม้วนหนึ่งก็700กว่าบาทนะครับ ไร่หนึ่งใช้2ม้วน ก็จะเป็นเงินประมาณ 1,400 กว่าบาท ส่วนท่อเมน2นิ้วเป็น PVC นี่ก็จะเส้นหนึ่งก็2นิ้วนี่ก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับ การลงทุนต่อ1ไร่ไร่หนึ่งก็ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าเครื่องค่าปั๊มน้ำนะครับ เฉพาะระบบน้ำเนี่ยก็ไม่เกิน 5,000 บาท สำหรับ คลิปการให้น้ำวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ